นะเดี๋ยวเพื่อนก็เดินมานะมาเข้าแถวเดิน เอาเริ่มลำ7เริ่ม
ถ้าผมให้พวกคุณยืมเงิน10,000 บาท แล้วคิดดอกเดือนละ150พวกคุณเอาไหม
เอาสิคะ ก็ทำเลยดีนะคะ
อันนี้นะรู้สึกค่อนมาทางนี้นะหมอน้อยรู้จักตรงกลางไหม รู้จักตรงกลางไหม ระหว่างกลางสีขาวสองอัน ค่ะ อันนี้นะถูกต้องแล้ว ถูกต้องถูกต้อง โอเคอ่ะสมมติเพลงเริ่มอันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะแขกผู้มีเกียรติเพื่อนก็เดินธรรมดาเพลงเริ่มนะคะ ให้เราตามหน้านะท่า เริ่มค่ะอุ้ย อันนั่งลำพร้อมแต่เพลงบ่พร้อมเครื่องเสียงบ่พร้อมพอเราทำเสร็จเราจะใช้โอเค การเดินให้ดูแถวเพื่อนข้างๆนะคะเดิน เริ่ม โอเค ระวังค่ะเดินเลยค่ะเดินเลยค่ะอันนี้ก็ สมมติว่า เราก็เดินพี่พันสวัสดีค่ะเรามาดูให้กำลังใจ เราให้กำลังใจ มันเป็นแขกเข้ามาเลยสมมตินะ <laughs> โทรศัพท์ไปด้วยก็ได้ขอบคุณ โอเค ระวังอย่าเบี้ยวเด้อ ระวังอย่าเบี้ยวเด้อ โอเคให้เราเร็วกว่านี้นิดนึงก็ได้ เราจะได้ ให้เราสนใจคนข้างหน้านะคะว่าเขาตรงกับเราไหมและเขาเปลี่ยนท่าหรือยัง โอเคสวยงามมากนะคะขนาดซักเล่นๆนะนี่
อาจารย์ทำไมสวยจัง
เดี๋ยวหนูจะดูด้วยพอจะให้กับยกลำโพงมานำสักหน่อยเดี๋ยวนี้สวยแจ๊ โลกก็ดู เอามาลาเนี่ย ไม่ได้เดินเลยนะมาเลยติดตามเลย เราจะเดินให้เร็วกว่านี้นิดนึง เราจะเดินให้เร็วกว่านี้นิดนึง ค่ะดูเดินให้เร็วกว่านี้นิดนึง เวลาเราดูเพื่อนข้างหน้านะคะห้ามเบี้ยวนะคะ ใช่แล้วค่ะ เห็นไหมเราก็ย่วยขึ้นมาแล้วข้างหลังก็เข้า เลยนะคะจับเข้าเลยคนที่ลำดับสุดท้ายก็จับเข้าแบบนี้ ใช่ อันนี้ก็ดูต้นแล้วนะคะให้ตรงนะคะ เอาเพิ่มความเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะคะเราจะได้ ไม่เสียเวลาเยอะ ค่ะ ใช่ ใช่เดี๋ยวหนูตรวจความ ใช่ค่ะ ดูด้านข้างด้วยนะคะ ดูเพื่อนด้วยนะค่ะ ไม่ได้ค่ะอันนี้ไม่ได้ ดูเพื่อนด้านข้าง ไม่ได้ค่ะแถวนี้ไม่ผ่าน ดูเพื่อนด้านข้างแถวนี้ไม่ผ่าน ใช่แถวนี้ก็ไม่ผ่าน แถวนี้ก็ไม่ผ่านค่ะเอาให้ตรงๆถ้าคุณตั้งใจรำครั้งแรกจังหวะตามคุณจะไม่ลุกไม่สวด ถ้าคุณไม่ตั้งใจคุณก็ลุกคุณก็สวดอันนี้ก็สวดเกินบ้านเกินเมืองเพื่อนอันนี้ก็ลุกเกินบ้านเกินเมืองเพื่อน เนี่ยเวลาทำค่ะดูเพื่อน ดูเพื่อนด้วยค่ะโอเค ถ้าคุณตั้งใจกับสตาร์ค่ะ
นับอยู่อ่ะ นับอยู่อ่ะ
แถวนี้น่ารักมากแถวนี้น่ารัก
มันต้องนับท่าด้วยนะ
ค่ะ
ถึงเปลี่ยน
เห็นไหมโอ้นี่น่ารักค่ะ
เออมันต้องนับด้วย
อันนี้มันเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ด้วยอ่ะโอเค ดูด้านข้างดูด้านหน้านี่พูดหมด จะขอยังเดี ดูเพื่อนด้านข้างนะคะเธอใช่แล้วด้านหลังด้านหลังด้านหลังไปดูด้านหน้าค่ะ เอาไปทุกคนดูนะคะแต่ข้างไม่ดูหลัง คุณแม่ขาดูเพื่อนนะคะคุณแม่ประกันดูเพื่อนหน่อยค่ะเจอเพื่อนแล้ว พี่บอกว่าพี่มองฝั่งเขาแล้วนะ ดูเพื่อนเลยนะคะ
อืม
เจอเพื่อนแล้วค่ะ คุณแม่เจอเพื่อนแล้วค่ะ เจอเพื่อนแล้วเพื่อน เออ อยากเจอเพื่อนโอเค ดูเพื่อนอันนี้แถวไหนอันนี้บอก เออค่ะ เออเว้นมาแถวอันนี้ดังอันนี้มาได้ใส่ในแถวไหน ของเว้นบอก โอเค อ่ะ โอเคเข้าไปที่ไหนเนี่ยขึ้นมาเว้นระยะห่างด้านข้างด้านหน้าให้ตรงนะ
กะเอากะเอา
5 6 7 8 7แล้วเด้อ สองมันกันนี้ แล้วก็ขึ้นไปอีกขึ้นไปแล้วก็ทำท่าเดิม ท่าเลยเนี่ย 1 2 3 5 6
ดูด้านข้างด้วยนะคะดูด้านหน้าด้วย เออ ถูก สุดท้าย น่ารักมากทำไมนางรำถึงรำสวยแท้ ทุกคน รำทุกคน ทุกคนทะเลเลยค่ะเลยนะ แล้วเขาก็เอาพ่อ ถูกต้องเราดูนะคะเราดูสันหัว คนด้านหน้าแล้วเราก็ดูข้าง เราอยู่ตรงไหนตรงไหนโอ้ยมันอยู่มา ที่อ้าวคนที่แต่ละค่ะ โอเคสวยมาก เราไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้รับความร่วมมือดีขนาดนี้ นะ โอเคนะขอความกรุณาเลื่อนรถจากข้างหน้าแล้วนะคะ ขอความกรุณาเลื่อนรถมอเตอร์ไซค์ออกจากข้างหน้าให้นิดนึงนะคะ เอาละขึ้นมาค่ะ แพท ยังต้องถามคนนี้แพทอยู่ไหนจุด เวทีอยู่นี่ใช่ไหม โอเค จุดนี้นะ ถ้าเรานำทุกคนต้องยืนเป็นระเบียบเข้าจุดนะคะห้ามรอและก็ห้ามสนใจกับท่ารำอื่น ตอนนี้เรารอรำอย่างเดียวหันหน้ามา ไม่มีการถามและไม่มีการซ้อมท่าอื่นตอนนี้คือซ้อม มาถึง